บทนำสรุปเหตุการณ์ก่อนภาค 4 พรานเดนตาย ไฟใต้สั่งตาย ณ ชายแดนใต้ของประเทศไทย หน่วยทหารพรานอาสาสมัคร ภายใต้การนำของร้อยโทเดชได้เผชิญภารกิจสุดอันตราย ในพื้นที่สีแดงที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามจากกลุ่มติดอาวุธ การซุ่มโจมตี และทุ่นระเบิดแสนน่ากลัว ภาค 1-3 ได้ถ่ายทอดเส้นทางของเดชจากพลพรานธรรมดา สู่ผู้นำชุดเฉพาะกิจ แล้วจะต้องเสียเพื่อนร่วมรบ และผ่านภารกิจลอบแทรกซึมกลางหมู่บ้านต้องสงสัยปะทะกับศัตรูในสวนยาง และฝ่าวงล้อมกลางหุบเขา จนภาคที่แล้วจบลงที่ภารกิจเสี่ยงตายในบ้านซูเบ ซึ่งเปิดโปงฐานปฏิบัติการลับของกลุ่มก่อความไม่สงบ หลังเหตุการณ์นั้น เดชได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยโท พร้อมจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการชุดใหม่ ประกอบด้วยจ่าสิบเอกมานพรองผู้บังคับชุด ชัย พลยิงปืนกล โต้ง พลยิง M03 ตะ ชุดตรวจระเบิดและลาดตระเวนหน้า เลิศ สื่อวิทยุและถอดรหัส เป้าหมายใหม่ในภาคนี้ คือการแทรกซึมลึกเข้าสู่เขตภูเขา แถบติดต่อ 3 จังหวัดภาคใต้ เพื่อค้นหาฐานซ่อนตัวระดับสูงของข้าศึก ที่ไม่มีปรากฏบนแผนที่ทางการ อันตรายรอบด้านกำลังรออยู่ และภารกิจที่ไม่มีใครกล้าทำกำลังจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง พรานเดนตาย ภาค 4 ไฟใต้สั่งตาย ตอนที่ 1 เส้นทางที่ไม่มีบนแผนที่ 0459 น เสียงนกป่าร้องเบาๆท่ามกลางหมอกจางๆ ที่เกาะค้างอยู่เหนือสันเขา ร้อยโทเดชหยุดฝีเท้า พลางยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้ทั้งชุดหยุดนิ่ง ทุกคนทรุดลงหมอบในพุ่มไม้ริมลำห้วยสายแคบ หน้าฝาอยู่ห่างไปไม่ถึง100 เมตร มีกลิ่นควันไฟลอยมาจางๆ จ่าสิบเอกมานพที่คืบตัวตามหลังมา พูดเบาๆกับร้อยโทเดช คงมีผู้มันตั้งแคมป์ฝั่งตะวันตกของเขา ถ้าจะเดินอ้อมต้องใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมง เลิศ มือวิทยุของทีมกำลังรับสัญญาณจากชุดสนับสนุนด้านหลัง เขาหันมารายงานทันที เฮลิคอปเตอร์พร้อมขึ้นบินสนับสนุนภายใน 30 นาที แต่ถ้าเจอฐานใหญ่ก่อน ต้องตัดสินใจทันทีว่าจะขออากาศช่วยหรือไม่ เราไม่เสี่ยงโดยไม่เห็นเป้าหมาย เดชสนับเสียงนิ่ง ก่อนหันไปยังโต้งและชัย โต้ง ตรวจหาทุ่นระเบิดล่วงหน้าให้ได้ระยะ 10 เมตร ชัย คุมปืนกลไปแน่นๆ ถ้ามีเสียงแตกตอบกลับให้เร็วที่สุด รับทราบครับผู้กอง โต้งกับชัยพยักหน้า แล้วเคลื่อนตัวไปตามแนวลาดหญ้า ทีมพราน6 นาย เคลื่อนตัวช้าๆตามแนวป่า ระหว่างไหล่เขากับหุบลึก หมอกเช้าทำให้การมองเห็นต่ำ แต่เสียงลมหายใจของทุกคนกลับชัดเจนราวกับอยู่ในโพรงถ้ำเสียงของพลพรานตะดังเบาๆ จากแนวหน้า เจอรอยรองเท้าทหาร ไม่ใช่ของเราแน่ครับ ลึกเกินไป แถมมีคราบดินแปลกๆ คล้ายเคยถูกลอบฝังบางอย่าง อ้อมไปทางขวา อย่าแตะจุดต้องสงสัย เดชสั่งทันที 0512 น เสียงกระซิบของมานพจากแนวหลังดังมาในวิทยุ เห็นกลุ่มคนเคลื่อนไหวในแนวไผ่ด้านตะวันตก ประมาณ 4-5 นาย แต่งชุดพราน แต่ไม่ใช่เราแน่นอน เดชชะงัก ถ้าใช้พวกมันแฝงชุดมา แปลว่าฐานมันอยู่ใกล้มากแล้ว เรียงแนว เตรียมเข้าแบบปีกผีเสื้อ ย้ำไม่มีใครเปิดฉากก่อน จนกว่าผมจะสั่ง เสียงตอบรับในวิทยุเรียงราย เดชยกกล้องอินฟราเรดขึ้นส่องผ่านหมอก และภาพที่เขาเห็นคือแนวเงาคนสี่คน ถืออาวุธกำลังลอบผ่านแนวหญ้าแห้งขึ้นมายังจุดสันเขาเดียวกัน จังหวะนั้นเอง เสียงกระสุนพุ่งจากแนวข้าศึกเข้าใส่กลุ่มเดชชัยตอบกลับทันควัน ด้วยเสียงปืนกลคำรามก้องป่า โต้งยก M03 แล้วยิงสวนแนวพุ่มไม้ นั่นแนวยิงมัน หลบ ลูกระเบิดกระแทกเข้ากลุ่มไม้ ส่งควันและเศษใบไม้ปลิวกระจาย โต้ง คุ้มขวา ตะ อ้อมซ้าย เลิศสื่อสารขอชุดบินสำรองขึ้นจากฐานตอนนี้ เสียงปืนสลับกันดังถี่ยิบในกลางหุบเขา เสียงแหบของวิทยุดังแทรกกับเสียงหอบหายใจเงาระเบิดขนาดเล็กดังขึ้นใกล้แนวผา มีคนเจ็บครับ เลิศร้องขึ้น ตรึงแนวไว้ พาผู้บาดเจ็บถอยเข้าหลังก้อนหินนั่น เดี๋ยวผมคุมหน้าให้ เดชตะโกนพร้อมกับระดมยิงกดดัน เสียงปืนกลของชัยยังไม่หยุด เขากราดกระสุนกดศัตรูที่แนวไผ่จนอีกฝ่ายชะงัก 0536 น การปะทะยุติลงชั่วครู่ ศัตรูถอยลึกเข้าแนวป่า ทิ้งรอยเลือดไว้เป็นเส้นทาง มันพยายามทวงเวลาเรา ฐานจริงน่าจะอยู่อีกไม่เกิน 2 กิโลเมตร เดชพูดเสียงเครียด เขาหันมามองสมาชิกชุดที่กำลังหอบเหนื่อย ขณะที่แดดเริ่มสาดลงมาตามช่องใบไม้ เอาล่ะ พวกเรายังไม่จบหรอก พักเอาแรงก่อน
ตอนที่2ควันจากอีกฝั่งเขา เวลา 05:50 นาที เสียงของป่ากลับมาเงียบอีกครั้งเหล่าทหารพรานหลบซ่อนอยู่หลังก้อนหินและพุ่มไม้ใหญ่ หายใจหอบเหนื่อยแต่ยังไม่ลดระดับการเฝ้าระวัง เลิศรายงานสถานะมานพ ร้อยโทเดชถามทั้งที่ยังไม่ละสายตาจากแนวหน้าป่า แขนขวาโดนสะเก็ดระเบิดครับ ไม่ถึงกับทะลุแต่เลือดออกเยอะผมปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วยังพอยิงปืนได้ครับ เลิศตอบพลางกระชับวิทยุแน่น ฉันไม่ไปนอนก่อนงานจบหรอกผู้กอง เสียงแหบแห้งของจ่าสิบเอกมานพแทรกขึ้นมาอย่างฝืนกลั้นความเจ็บ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของเดชก่อนเขาจะพูดเสียงต่ำแต่หนักแน่น ดีมาก เรายังต้องการนายอีกเยอะ เสียงฮึม ดังต่ำๆจากท้องฟ้า ใบไม้เริ่มไหวตามแรงลมหมุนขึ้นมาเหนือยอดไม้ เสียงโรเตอร์จากเฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอคปรากฏในระยะไกล เส้นทางบินตัดผ่านแนวทิวเขาทางเหนือ เสมือนเป็นคำสัญญาว่าการสนับสนุนกำลังมา เฮลิคอปเตอร์เข้าสนามแล้วครับ พร้อมสนับสนุนตามพิกัด เลิศรายงานอย่างเร็ว แต่ระวัง ถ้าเราเปิดตัวมากเกินไป พวกมันอาจโยกเป้าทิ้งฐานแล้วแยกย้าย โต้งเตือนพลางเช็ดเหงื่อบนหน้าผาก เราใช้เสียงมันเป็นเหยื่อล่อ สังเกตจุดเคลื่อนไหวจากแนวป่าให้ดี ชัยกับโต้งเตรียมปืนกลกับ M203 ไว้พร้อม เดชออกคำสั่งทันที เวลา 06:10 นาทีแนวต้นไม้เบื้องหน้า ปรากฏเงาไหวเคลื่อนไหวต่ำๆไปทางซ้าย เดชยกกล้องอินฟราเรดขึ้นช้าๆ แล้วกระซิบเบาๆ แยกกัน3คน ยิงคุ้มกันเป็นแนวแฉก คล้ายกับเคยฝึกมา พวกมันคงพยายามล่อเราเข้าเขตกับดัก ตะผู้เบาๆขณะไถเท้ากว่าเศษใบไม้ เผยให้เห็นโลหะเล็กฝังตื้นใต้ดิน ดีแล้วที่ไม่เรียบไล่ เดชพึมพำ เตรียมดักกลับ ใช้ควันที่มันจุดล่อให้พวกมันโดนสอนกลับ เดชเริ่มแจกแจงแผนเสียงนิ่ง ต้องยิ้มมุมปาก แผนนี้มันแน่ครับ ชัยประจำปืนกลเขย่าคอเบาๆแล้วพูดพร้อมเสียงแหบห้าว ขอแค่พูดคำว่ายิงมาอย่างเดียว ผมจะสาดให้พวกมันจำเสียงปืนผมได้ยันลูกบวช ทุกคนหัวเราะเบาๆในความกดดัน แต่เดชยังจ้องแนวไม้เบื้องหน้าไม่กระพริบ เฮลิคอปเตอร์กำลังเบี่ยงทิศบินคร่อมเขตป่า เวลา 06:20 นาทีเงาคนขยับเร็วจากแนวไม้สองทิศพร้อมกัน เดชชูมือเป็นสัญญาณ ตอนนี้ เสียงปืนกลคำราม โต้งยิง M203 ตัดแนวต้นไม้ ควันพวยพุ่งขึ้นเบื้องหน้าพร้อมเสียงร้องตะโกนของข้าศึก เสียงปืนตอบโต้ดังกลับจากอีกด้านทำให้ชัยต้องหันปืนกลกดด้านข้างทันที มุมซ้ายปรับแนว เลิศตะโกนในวิทยุ จุดยิงตะวันตกเฉียงใต้ ขอระเบิดสนับสนุนจากอากาศด่วน เสียงวิทยุตอบกลับทันควัน ยืนยันพิกัด ปล่อยระเบิดสนับสนุนภายใน 15 วินาที แรงสั่นสะเทือนของระเบิดอากาศทำให้ผืนดินสะท้านสะเทือน ใบไม้ปลิวว่อน กลิ่นไหม้แทรกปะปนกับกลิ่นเลือดและดิน มันแตกกระจายแล้วครับผู้กอง ตะตะโกน แนวตะวันออกมีคนวิ่งหนีออกจากฐาน อย่าให้มันหลุด ไล่ขยายวง แต่ระวังกับดักซ้อน เดชตะโกนตอบ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังถี่ยิบ ปืนกลยังทำงานไม่หยุด เพลิงไฟสีออเรนจ์จากลูกระเบิดยังกระพริบในม่านหมอก เวลา 06:30 นาทีแนวหน้าสงบลงชั่วคราว ท่ามกลางเถ้าถ่านที่ฟุ้งตลบ และเศษกิ่งไม้ไหม้ดำ เราเพิ่งจะเจอเพียงชั้นนอก เดชพูดเบาๆ พร้อมมองลึกเข้าไปยังไหล่เขาทางตะวันตก ฐานจริงอยู่ลึกกว่านี้อีกมาก ตอนที่ 3 ปะทะที่สะพานไม้เก่า เวลา 07:05 นาทีแสงแดดเริ่มสาดแรงผ่านยอดไม้ไผ่ท่ามกลางไอชื้นยามเช้าที่ฟุ้งขึ้นจากลำห้วยสายแคบ เสียงฝีเท้าของทีมพรานทั้งหกกึกก้องเบาๆ บนเส้นทางดินชื้นที่ขนานไปกับธารน้ำ สะพานไม้เก่าอยู่ข้างหน้าอีกไม่ถึง 500 เมตรครับ ตะพูดเสียงต่ำขณะยกกล้องส่องทางไกลตรวจแนว พื้นที่นี้เคยถูกใช้เป็นเส้นส่งกำลัง เราเคยเจอร่องรอยพวกมันลอบผ่านตรงนี้เมื่อเดือนก่อน เลิศเสริมพร้อมส่งสัญญาณมือให้ทีมเบี่ยงขวา เดชหยุดเดิน ยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้ทุกคนหยุด จุดนี้น่าสงสัยเกินไป มานพ นายกับเลิศ ตรวจคลื่นวิทยุเงียบ และคลื่นรบกวนในรัศมี 500 เมตร มานพตอบรับทันที รับทราบ เดี๋ยวจะสแกนให้ครอบคลุมแนวสะพาน เดชหันมาทางโต้ง นายขึ้นแนวสูงขวา ดูว่าใต้สะพานมีการขุดซุกระเบิดไว้หรือไม่ ส่วนชัยกับตะ เตรียมปืนกลคร่อมเส้นสะพานทันที ถ้ามีอะไรผิดปกติ พร้อมครับผู้กอง โต้งตอบสั้นๆ แล้วหายไปในแนวโขดหินด้านข้าง เวลา 07:13 นาที เลิศขมวดคิ้วขณะเช็คเครื่องรับสัญญาณ มีเสียงวิทยุสนทนาสั้นๆ ความถี่ 470 แต่ภาษามาลายู ฟังไม่ชัดครับ แต่ดูเหมือนพูดถึงของเคลื่อนย้ายผ่านเช้าอะไรสักอย่าง แสดงว่าพวกมันกำลังเตรียมขนของหรือเปลี่ยนตำแหน่ง มานพทึมพำ หรือไม่ก็มีเป้าหมายเคลื่อนผ่านสะพานนี่ในอีกไม่กี่นาที จังหวะนั้นเอง โต้งส่งสัญญาณมืออย่างเร่งด่วนจากแนวโขดหิน พบกับดักระเบิดแบบฝังใต้สะพานหนึ่งจุดยังไม่ทำงาน เขากระซิบผ่านวิทยุ เดชกัดฟันนั่น พวกมันวางแผนจะปิดเส้นทางถอยแน่ เสียงเบาๆของใบไม้สีกันดังมาจากอีกฝั่งลำห้วย ทุกคนหยุดหายใจชั่วครู่ เงาคนปรากฏขึ้นตรงฝั่งตรงข้ามของสะพาน ราว 6-7 คน เดินเป็นแนวกำลังตรวจเช็คแนวสะพานด้วยกล้องอินฟราเรดแบบมือถือ และถืออาวุธครบมือ พวกมันกำลังเช็คว่ากับดักยังทำงานหรือไม่ เดชพูดเบาๆ ก่อนจะเอ่ยเสียงขึงขัง เตรียมเปิดฉากเมื่อได้จังหวะ อย่าให้มันเปิดโหมดระเบิดได้ เสียงปืนแรกจากตะเจาะเข้ากลางหลังของศัตรู ฝ่ายตรงข้ามแตกฮือทันที โต้มยิง M203 เข้าแนวไม้ใหญ่ด้านข้าง ไฟแลบพุ่งขึ้นกลางสะพานที่พวกมันยืนหลบ ยิง เดชตะโกนเสียงดัง ขณะตัวเองยืนประจำจุดยิง กราดกระสุนด้วยความแม่นยำชัยประจำปืนกลเริ่มกราดกระสุนกดแนวหลบของศัตรู เสียง M60 จากปลายแนวหลังระดมยิงคร่อมสะพาน เสียงดังสนั่นหวั่นไหว มานพยิงกดแนวตะวันตกเฉียงใต้ ตะ ปิดท้ายซ้าย ศัตรูพยายามถอยหนี แต่กระสุนจากปืนกลของชัยตามจี้จนร่างหนึ่งล้มลงในลำห้วย เสียงกรีดร้องแทรกผ่านควันและเสียงระเบิด ฟังนะ พวกมันมีของ นั่นอาจเป็นระเบิดหรือยุทโธปกรณ์ส่งข้ามมา เลิศตะโกนผ่านระหว่างเสียงปืน เวลา 07:20 นาที เสียงปะทะสงบลงชั่วครู่ ร่างของศัตรูหลายคนเกลื่อนอยู่รอบสะพาน ในมือของหนึ่งในนั้นมี กล่องโลหะ ลายน้ำที่มีตราสัญลักษณ์แปลกประหลาด เราเก็บได้ของบางอย่าง น่าจะไม่ใช่ของไทย มานพพูดขณะตรวจสอบกล่อง เดชมองมันสลับกับแนวป่าเบื้องหน้า บางทีเราเพิ่งเปิดศึกกับอีกแรงขับเคลื่อนที่อยู่หลังฉากก็ได้ เขาหันกลับมามองสมาชิกที่กำลังรีโหลดกระสุน เสียงหอบหายใจยังดังอยู่ในบรรยากาศชื้นเหนียวของป่า อย่าเพิ่งวางใจ ทางที่พวกมันเลือกเดินผ่านนี่ ไม่ใช่แค่สะพานไม้เก่า แต่มันคือเส้นเลือดลำเลียงของบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจ เข้าสู่บทสรุปของภารกิจครั้งสำคัญในพรานเดนตายภาค 4 ไฟใต้สั่งตาย กับตอนสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความเครียด ความจริงที่เปิดเผย และร่องรอยของศัตรูที่ยังไม่หมดสิ้น ตอนที่ 5 ลมหายใจสุดท้ายในหุบเขา เวลา 10:05 นาทีเฮลิคอปเตอร์สนับสนุน UH-60 Black Hawk โฉบวนอยู่เหนือแนวเขาตะวันตก เสียงใบพัดตัดอากาศดังก้องสะท้อนเข้าป่าลึก ร้อยโทเดชยืนประจำจุดบนเนินต่ำ มองแผนที่ฉบับใหม่ที่เพิ่งได้จากหน่วยข่าวกรอง ฐานที่เราตามหามานาน อยู่ตรงนี้สินะ เขาพึมพำในลำคอ มองไปยังหุบเขารูปตัวยูเบื้องหน้า แน่นอนครับผู้กอง มานพเสริมเสียงแน่น เส้นทางที่พวกมันส่งของกับกล้องที่ซ่อนไว้ มันบอกทิศทางหมดแล้ว แล้วเราล่ะ พร้อมไหม เดชหันกลับมามองลูกทีม ชัยและโต้งกำลังตรวจปืนกลอย่างรวดเร็ว ตะซุกซ่อนอุปกรณ์ตรวจระเบิดลงเป้ และเลิศสวมชุดวิทยุเต็มเครื่อง ไม่มีใครตอบ มีเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยความพร้อมและเหนื่อยล้าปนกันไป เวลา 10:17 นาทีหน่วยพรานเริ่มแทรกซึมเข้าหุบเขารูปตัวอยู่ กลิ่นดินดำ กลิ่นควันไฟ พวกมันเพิ่งใช้ที่นี่ ตะเตือนเบาๆ เสียงก๊อกแก๊กของอุปกรณ์ เสียงลมหายใจของทุกคนดังชัดในอากาศที่ตึงเครียด เห็นแนวหินบังแนวเต็นท์ป่าหน้าสุด แต่ไม่มีกาด อาจจะเป็นกับดัก หรือพวกมันรู้ว่าเรามาแน่แล้ว เดชพูด โต้ง เตรียมยิงเปิดเมื่อได้สัญญาณ ไม่ต้องรอให้อะไรเริ่มก่อน เสียงปืนจากแนวซ้ายคำรามขึ้น มันรู้แล้ว แนวซ้ายมีการซุ่มยิง มานพตะโกน เดชสั่งลั่น ยิงสวน เปิดวงบีบเข้าทางเหนือ โต้งยิง M203 กระแทกต้นไม้จนแตกเป็นชิ้นๆ เสียงสะเก็ดไม้ร่วงใส่ใบหน้า ใช้กราดกระสุนจากปืนกลอย่างต่อเนื่องจนอีกฝ่ายเงียบไปครู่หนึ่ง เลิศติดต่อวิทยุเรียกกำลังหนุนจากฝั่งเหนือ ไม่มีสัญญาณ สัญญาณขาด มันตัดคลื่นเราอีกแล้ว เสียงระเบิดมือสองลูกดังขึ้นซ้อนกลางเต็นท์ ตะพุ่งตัวล่วงหน้าเข้ากวาดด้านใน ไม่มีใคร แต่นี่มันฐานลวง เขาหยิบโน้ตหนึ่งแผ่นที่ติดกับเสาเต็นท์ กระดาษมีรอยไหม้จากไฟ ลายมือเขียนว่า รู้จักเราแค่เศษเสี้ยวเท่านั้น ถ้าก้าวมาอีกครั้งจะไม่มีวันกลับออกไป เลิศอ่านแล้วเงียบ เดชยืนนิ่งอยู่นานก่อนพูด พวกมันรู้ทุกก้าวของเรา แต่นี่ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ เขาหันกลับไปมองท้องฟ้าที่เฮลิคอปเตอร์บินวนอยู่ พร้อมพูดกับทีม นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหม่ ที่พวกมันเป็นฝ่ายกลัวเราต่างหาก บทส่งท้ายของภาค 4 ไฟใต้สั่งตาย ผลลัพธ์ของภารกิจ หน่วยพรานของร้อยโทเดชค้นพบฐานลวงของกลุ่มติดอาวุธในหุบเขา แม้ไม่ได้พบฐานหลัก แต่ข้อมูลที่ได้จากการปะทะก่อนหน้าชี้ชัดถึงโครงสร้างลับของข้าศึก และเครือข่ายต่างประเทศที่แทรกซึมในพื้นที่ ความสูญเสีย แม้ไม่มีผู้เสียชีวิต แต่บาดเจ็บจากแรงระเบิดทำให้ชุดพรานต้องพักฟื้นบางส่วน ข้อมูลในกล่องโลหะที่เก็บได้ ถูกส่งต่อให้หน่วยข่าวกรองลับตรวจสอบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังครับ